เอ๊ะ backstage เก็บกีตาร์เลย เป็นเกียรติมากที่พี่เสกมีพี่ภาพมากีตาร์ให้ ผมมาก โอ้ย กลับมาเป็นตุ้ยเหมือนเดิมครับสวัสดีครับผม ผมต้องขอขอบคุณพี่เสกด้วยนะฮะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เราวันนี้นะฮะ เฮ้ยเก็บไข่หมาดิ อ๋อ นะฮะ ผมขอบคุณครับขอบคุณครับบัตรพันหนึ่งสัญญากันไว้โอเคโอเค อ้าวพี่เสกมาไงวะ อย่ายิ้มอย่างนั้นครับอย่ายิ้มอย่างนั้นผมเป็นแฟนแล้ว อ่ะวันนี้ฮะวันนี้เป็นเกียรติมากผมอยากเห็นคนไทยบินได้ นะฮะ มาเจอน้องนัททั้งทีไม่ร้องเพลงกับน้องนัทได้ยังไงขอเจอน้องนัทขึ้นมาหน่อยดีกว่า เจอน้องนัทขึ้นมาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับ
งานเข้า
ครับผม เจอพี่นัทหน่อยดีกว่าครับพี่นัท
ครับ เอ้า นี่นัททิวมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ด้วยเหรอครับวันนี้
นะ เฮ้ย
ผมยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นพี่เสกด้วยไปดีป่ะ
อ๋อเหรอ
พี่เสกพี่เสก
อ๋อเหรอเหรอเหรออ่ะแล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้เขาออกไปแล้วเหลือใครไว้อะ
เออ ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ
<laughs> ไม่ทัน
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยตอนนี้เหลือพี่ตุ้ยอยู่นะ
โอ้โห
เฮ้ย
<laughs>
วันนี้พี่ขอเป็นเกียรติกมลร้องเพลงกับหนูสักเพลงได้ไหม
ขอเป็นเกียรติกมล
ขอร้องเพลงกับหนูสักเพลงได้ไหม หนูเอ่อพอดี ที่พี่เรียกหนูเพราะอะไรวะ พอดีพี่ชอบจะเรียกเด็กอายุยี่สิบว่าหนูตลอดเวลา พี่ก็เลยติดถึงแม้จะเจอผู้ชายพี่ก็ยังเรียกหนู เสกไปได้ยังไงพี่เสกเนี่ยเอาอยู่นั่นแหละ นะขอบคุณครับพันหนึ่งขอบคุณขอบคุณนะครับ
ช่วงนี้บัตรพันหนึ่งเริ่มสนุกแล้วนะครับ
นะครับ ครับผม ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งเลย พี่ยัง
อันนี้ก็พันหนึ่งเหรอ
อะไรอะไรอะไร ไม่คุยกับคนจน ล้อเล่นนะ
<laughs>
แน่พี่ยังคงคอนเซ็ปต์เสมอ
คือ
ศิลปินหน้าด้านแห่งปี
เหรอ
จำเนื้อไม่ได้ก็บอกกันตรงๆนัดเห็นพี่เอา
ครับ
stand ขึ้นมาวันนี้
ครับผม
น่าจะคิดว่าพี่เอาขึ้นมาวางไว้เฉยๆพี่จำเนื้อไม่ได้
แต่ความจริงแล้ว
เฮ้ย backstage ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเรียกพี่เสกมาเคลียร์เลย
<laughs>
โอเค
อ่ะลุยลุย
ไม่ทันแล้ว โอเค คุณจะรับอะไรตลอดเวลาครับคุณเต๋ครับ ฮะแล้วคุณหัวเราะอะไรนักหนาผมไม่ได้เป็นตลกนะครับ ผมเป็นพระเอก
รู้ รู้ไหม
ผมอาจผมอาจผมอาจไม่ผมอาจจะไม่เด็กเท่านัดแต่ผมอร่อยนะ เหนียวเหนียวเคี้ยวนานๆอ้าวสักเพลงดีกว่าพูดพร่ำทำเพลงไปเดี๋ยวคอนเสิร์ตจะเลยไปห้าทุ่ม
มา ครับผม
ลองกันไป
พอแล้ว
อ๋อพอแล้วเหรอ
เออ
ไม่น่าจะกินนมเยอะโคตรสูงเลย พี่ตุ้ยต้องพอยตลอดเลยพอย
พอแล้ว
นะมา
เอาเลย
เล่นพิเศษมากไปหน่อยลืมคีย์
ไม่เป็นไรผมก็เป็นบ่อย
อีกทีนึงอีกทีนึง